อันแต่ในเท้ามันเลยนี่
โอ้
ในเท้ามันนะครับนี่
โอ้ในเท้านั่นนี่
ยกขึ้นได้บ่
ฮะ
ยกขึ้นได้บ่ในเท้าได้นี่เอาอึ๊บ
โอ้
เออ
โอ้ หันหัน
ยกขึ้นได้บ่ครับนี่เบิ่ง
เอาขึ้นได้บ่ล่ะ
เออช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ โห
หลานกินละ
นั่น โจมขึ้นนั่น เออ
เออ
ช่วยไหม นี่ครับ เรียนมันถือบางนึงครับ เห็นโตพุงมันบ่ เห็นอยู่ติ
เราบ่หยุดเลย มาจากท่านมันหักมันบ่เห็นมันเนี่ยยากเลยป่าเห็นก็เลยว่าเลย เห็นกันเบิ่งเอ้าพี่น้อง
อืม ลุ่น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 เบิ่งอีกเบิ่ง ท่านมอ ป้าไปไหว้โพดเนาะ
เอาไปไว้เฮียกับไปไว้
น้ำเลิกแห้งโพด
ต้องห่วงแล้วเถอะ มันบินอะไร อุ้ย มาเดี๋ยวป้า เฮ้ให้ เฮ้ให้เฮ้ให้ ผมวานเท่านี้ย่ำไหนย่ำนั่นเลยเนาะ
เออ โอ้ ถืออีกถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่
มือไม่เลย
อืม
สุดยอดเลยมือนี่
ติดไม้อีกบ่
คิดดิดแต่ว่าปกไว้ก่อนปกไว้ก่อนค่อยๆปลดออกมานี่
ปลดออกก่อน
ไล่ปกขอบไม้ไว้ ยาเลยครับบังนี่
โอ้
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนไทย
แน่นตึบเลยเหรอ
แน่นตึบ
<laughs> โอ้ บังมันเนี่ย
รุ่นโหลดเฮไม่ป๋าเอ้ย
แล้วแล้วโอ้มันเต้นเต้นเต้น
รุ่นโหลดเฮ
มันกระโดด แซวเลยว่าหัน
รุ่นโหลดเฮครับผม
บ่ เออ เอารอดก็ให้มันไปไงไป ธรรมดา
ตัวได้อยู่ก็อยู่ไปเนาะ
เออ อืมตำใหม่
เสียขาดบ่ได้ยินบ่
อืม
นี่เสียขาดบ่
แหขาดนะ
ดึงไหมโอ้ โอ้สะบัวมันอยู่นี่แหละแม่ ดูนี่เบิ่งเบิ่งไฟเบิ่งเบิ่งไฟเบิ่งทางป่าเบิ่ง
อ้อมเมื่อละบ่
บ่ ปลดมาอยู่ครับ
เนี่ยปลด โต๊ะโต๊ะให้มันหมอบไหม
เออกระต่อให้มันหมอบเลยนี่ ก็สิปลดออกบ่นี่ไล่ออกหน่อย
อืม มันคาด ตาแหตินะ
บ่ ปลดออกจากใหม่ว่าเนี่ยเหลือข้างนี้น้อยๆเหลือข้างนี้ก็โอเคละ เฮ้ย
โอเคโอเคเต็มที่บ่นี่
โอเคเต็มที่
โอ้
เบิ่งว่ามายืนเบิ่ง
เอาเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มายืนเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่
ก่อนก่อนก่อน
อย่ายกแหเด้อสำหรับมันติดใหม่ บ่ทันได้สวยซำใดล่ะ
ใช่ล่ะ จับแหเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เอาไว้โดนกับบ่ได้ดอกแหขาดหลาย
โอ้แหขาหลายบ่ได้ฝูงใดนี่เลย เห็นบ่ครับพี่น้อง อยู่ในในแหในน้ำไหม มึง มันมันคาด
บ่เล่นมันน้ำลองใหม่ มันได้เบิดอยู่ ใหม่มันเสียถ้าพ่อมันว่ามันเถอะเอง อย่าว่าเนื้อเพิ่นว่า ก็อุ้มนี่เลยเว้ยเพิ่นบอก ปุ๋ยหนึ่งเลยพี่น้องบ่หลายดอก ปุ๋ยหนึ่งคือสองพุ่นบุ
ถึงปุ๋ยบ่
ถึงครับประมาณปุ๋ยกัว
โอ้โห มันปุ๋ยกลัวเขาว่า เสียนโบด เอาเสือกบ่มัน
เอาครับ
เอา
จับเลยครับจับเลยเดี๋ยวจับให้ครับมัน เออน้องแดงน้องแดงเลย
กินลานลานเอ้ยลีน
ลีนการลานกินลานกิน
ลีนการ ลานกิน โอ้กระโดดมาถึกพอดี
เอาเลยครับ
ครับ
มานี่
มา
ยับไปเลยครับมานี่
ปล่อย ปล่อยได้ปะ
ได้ครับยับไปครับมานี่ ที่ดึงขึ้นระบาดนี่ ในช่วงนะครับนั่นละ
ก่อนนะก่อนก่อน
ครับถอยหลังไปหน่อยเยอะสุดเลย
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออช็อตเด็ดเจอช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถอยไปทางหลังก่อนให้เสี้ยนเขาจัดการนี่เองมือนี่ พุ่นกระโดดเบิ่งมันหลุดจากแหครับนี่กระโดดมาติด
เออ ปลาปลามือช็อตเด็ดปลา
เออ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เออ คักอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ยบึ้งเอ้ย
มานี่
อีหลีเหรอ
อีหลีเหรออีหลอแล้วก็อีหลี
หืม อีหลี
เอาแล้วเนาะมานี่
อ่ะเอา เอายก ไปมันแหมันบดีน้ำหนา แหมันขาดหลายโพด
ปล่อยไปเลยไหนนะ
ค่อยๆดึงมันก่อนติดไม้บ่ล่ะ
นี่กันนะ นี่แหละ
ฝุ่นเบื้องเสี้ยนเขาเฮ็ดเขาสิปล่อยให้มันไปอยู่ ทั้ง เหนือแห
ช่วงนี้ครับเด้อเอาแต่ในเท้า
เออ ชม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 
เอาแต่ในเอาแต่ในเท้ามันเลยนี่
โอ้
ในเท้ามันเลยครับนี่
โอ้ในเท้านั่นนี่
ยกขึ้นได้บ่
ฮะ
ยกขึ้นได้บ่ในเท้าได้นี่เอาอึ๊บ
โอ้
เออ
โอ้ หัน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 
เอา ในเท้าเลยครับ
เออโอ้ยตกน้ำเอาเฝ้าว่าง
เอา
นี่ในเผามัน
มานี่เดี๋ยวนะถ้าตรงจัดการก็ต้องมาขึ้นมาทับกันอีก เปลี่ยนเสื้อก่อน
เออแมนอยู่เอาทับ
ในเท้าเลยครับนี่
มันจะมาทับนั่นนะฮะม่างเอาหยากเนาะ
นี่ครับผม เราไปดูกันแล้วกันนะครับ
โอ้ลิ้นการแห้งเลยวะ
โอ้ยการให้ครับลานลานกินลานกิน
<laughs> ลานกิน
ลานกินครับลานกิน เดี๋ยวนะเด้อมานี่บ่คันได้
เอานี่นี่อยู่ทั้ง
บ่บ่ บ่คันได้เบิดแค่เพียงเท่านี้ได้ครับนี่
นั่น เออ
ยกขึ้นได้บ่ครับนี่เบิ่ง
เอาขึ้นได้บ่ล่ะ
เออสอดเด็ดพี่น้องเอ้ยสอดเด็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้โห โอ้
ลานกินลานลานลานกิน
ครับลานกินลานกิน โจมโจมไหนอะมันแตกเลย
เออไม่ได้หรอก
มันแตกว่ะ นั่น โจมขึ้น
โยกขึ้นขาก็ขา
บ่
ขาครับผม
เอาเอียงเอียงเอียงเหือไปมันนะกัน เอื้อนะ
เออ
เออ น้อง
ลานกินลานกิน
อีดีล้อเลยนี่ ไว้
เดี๋ยวก้าวเพื่อนโอ้เนี่ย้
โอ ยคุยนึงแล้วนี่
ของเทครับของเท
หน่วยเอาเหือกับฟังบ่
นะไปเรื่อย
โอ้เสียนโบดเด้อ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เดี๋ยวเจ๋ว เมื่อวานมันไม่เต้ตัวเกือบหลอดเลยงาม
อืมอืม โอ้มันหลอนมันเต้นจุด
ที่สวย
เซลสะเลือดเต้น
มาจาก อะไรป๋า ประมาณจะเท่าไหร่ครับนี่ น้ำหนักนี่กาได้บ่
โอ้
กาบ่ได้ดอกเนาะ
กะว่าได้ดอก มันหลาย
หลายแห่ง เกือบสองปุ๋ยพุ่นแหละ
ฮะ
ปุ๋ยกลัว
ปุ๋ยกลัวบ่ คิดว่า คิดว่าถึงเจ็ดสิบบอล
ประมาณครับ
เออ
น่าจะเรื่อยพุ่นแหละ
อาจจะเลยบ่
ครับเดี๋ยวต้องรอชมไปเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยมันถือขึ้นหน่อยนะครับนี่
อืม เอาว่าท่านไหน เอาออกได้เนาะ
ครับ
มันอยู่ทางใต้ โอ้ป้าหน่อยหน่อยหลายเนาะ
ป้าหน่อยนี่ก็ป้าหน่อย นี่ก็
มันพอแต่ค่า แห พอดีพอดี
เห็นว่าบางเถื่อเฮาวานถือแต่เฮา
อืมพอแต่มันกระโดดจุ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 ดขึ้น
ในไทยเพิ่นเบิ่งบ่ล่ะ
ฮะ
เห็นบ่เห็นต้นโดดบ่ เห็นต้นมันออกแหบ่
มันมัน บ่ได้อวยทายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว
เออเอาเบิ่งจะทำนี่ก็พอละนี่
โอ้แหยับเลยนี่
เนี่ย
ท่านผู้ชมไหนก็ ติดตามนี่ก็โอ้ยผมมีงบซื้อแหนั่นเนาะ ซื้อแหอยากได้แหใหม่เว้ย <laughs> อยากอยากได้แหใหม่ให้เซียนโบด วานให้ชมเองนะ นี่มันหลอดหลายผลขาดก็ขาด
มันมันเก่านั่น
มันถือดู ตอนดูหลายมัน ตามันตีมันหน่อยมันใหญ่สุดถีบเลย
เออ สุดยอดเลยครับนักอีหลีบัง
โอ้ยแหขาดเนี่ย
จะน้ำเผามาเลยเนาะป๋าเนาะ
ฮะ
อะไรน้ำเผาเนี่ยยี่สิบกัว
เออเอามารวมกันเลยเอาตัวนั้นมัน นี่มันเอินยกขึ้นยกขึ้นมึง โอ้ขาดบ่ ยกขึ้นนักหลายขาดเอ้ย
อ่าก็จะฟุ้งมันหมดเรื่องเลยครับ
โอ้ไม่ได้หรอกโบด
เดี๋ยว
นู่น
เป็นไงมันจะไม่ได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผลหลุดเนาะทายหลุด
เออ
ยังไง
โหลดเอาตีนแหลงน้ำไว้ตรวจตรวจ โอ้ซอยปุดยังไงวะ
เนาะซอยดอกเราทายหลุดให้เพิ่นเบิ้งหลุด
อืม
ทายเพิ่นเบิ้งคักเบิ้ง คนดิดการเวสีเนี่ย
โบดโบดเล่นการ ว่าหันไปได้โทรมาถาม
อัน อันคู่เออ ทิศอ้วนครับ
โอ้
ทิศอ้วนมาสีล่วงน้ำครับว่าเห็นได้สุมือลายว่า
<laughs> โอ้สมุดน้ำถึงบ่
เออ
กูกูยานแต่ตัวนี้แหละ มันสิได้ให้แต่โตละมุด
ตั้งกันได้ตั้งกันแล้วเอาตั้งก่อน เขาฟังให้เขาได้ครับเขาฟัง
หืม
เขาฟังมีบ่เขาดอก มันเป็นบรรยากาศไหม นี่นะสะออกอะเบิดอะเดี๋ยวนี้ นี่เพิ่นได้เบิ่งเรื่องว่ามันได้หลายปานใด
โอ้
เบิ่งนี่ไปหยังหุ่นในเผาเลยนี่
มึงสิไปซอยบ่ายนำไหน
อ่าอยากได้เนาะ
โอ้
อ่า ความสุข ความสุขของคนอีสาน
ความสุข คนอีสาน บ้านนอก
บ้านนอกคอกนา
บ้านนอกหากินอย่างสี่แหละพี่น้องอย่านี่เธอนะ
ปลอดภัย ปลอดภัยไร้สาร
หา ไปเหตุงานเหตุการณ์ก็
กลับมา
ป่าเหย้าไปบ่ได้นี่ก็ มันก็โควิด เขาก็อยู่วานแหไปเขาบ่
ครับ
งานก็มีให้เฮ็ดอยู่แต่บ่กล้าไปเฮ็ดยามมัน
อย่าโควิด
โควิดมัน ระบาด
เสียบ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 คนในครอบครัว
อืม เออ
โอ้ป้า
ขยง
ป้าป้าตลาด
อืม
ป้าตลาด
ขยงขยงเขาดอย
ขยึงขยึงขยึง เห็นไหมไฟไหม้มันขึ้นเนี่ย มันได้เทไหม้มันอยู่ฝั่งพี่ป้าจำไว้เด้อ
ไม่มันอยู่ฝั่ง
อุ้มนี่เด้อแต่มันไม่เสียอยู่ทางพี่แต่ว่าที่อุ้มมันอยู่ทางพี่หลายวัว
อ๋อเออเออเออ
จำไว้จำด้วยช่วยกัน
ครับนี่แหล้ว ถือบางนึงครับ ขันเหือเลยครับ พูดมัน มาหอดพี่
ทีมงาน
อืม
ทีมงานเรียนการครับ
ซึ่ง ดีดการครับ นี่ คุณถือวานวังหนึ่งครับพี่น้อง เอาบัดนี้กลับบ้านตัวน้องหมูเฮา
ครับผม
เออกลับบ้านก่อนพี่น้องอ่ะสวัสดีขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้เด้อนี่ วานแหก็ได้ซ้ำนี่แหละอืม นะ ได้หลายอยู่ มื้อนี้ครับ พา หลานกลับบ้านก่อน เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งในเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไปสวัสดีครับ ซับคาซับตะไคร่น้ำแน่ บรรยากาศก็
งานปุ๋ยครัว
ดี นี่วานถือบางหนึ่งครับ นี่สิพาหลานกลับ บ้านก่อน ช่วยไหม นี่ครับ เดินมันถือบางหนึ่งครับ หลานกำลังตักใส่ถุงปุ๋ยครับพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ มานี่
แหเดียวได้นี่
เล่นการครับผมมานี่
<laughs>
ทีมงานเล่นการ
เต็มบ่ละไว้สิเอาไว้เมื่อบ่ละถุงปุ๋ยหนึ่ง
เหลือเหลือ เหลือแน่นอนครับผม อ๋อเต็ม เต็มเหนียว
บ่มีถุงปุ๋ยอีกเนาะ
เออว่าเดี๋ยว
โอ้ยสิบเอลดิ
เออ
ไห้ โอ้ เหมาะเหมาะเลยนี่
มาเจาะครับผมงานนี่เอา เรื่องพี่น้องเอ้ย
ถุงปุ๋ยนะครับนี่
ประมาณเท่าไรปลานี่
<laughs> ฮะ
ประมาณเท่าไรปลาบ่า
มัน เดี๋ยว เจ็ดสิบถึงบ่นี่
กูแล้ว
เออ ว่าประมาณเจ็ดสิบเนี่ย
มาอยู่แล้วซ้ำ นักป่านนี่